สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้อ่ามามาอ่าอัดคลิปที่เอ่อนาตัวเองนะครับผมก็วันนี้ก็เพิ่งมานึกออกว่าเออคนเราอ่ะมันจะต้องมี สาม อย่างด้วยกันเนาะมีมี สาม อย่างด้วยกันก็คือ passion passion คือแรงแรงผลักดันนะเนี่ยนะครับผมแรงผลักดันใช่หรือเปล่าไม่รู้ก็มีแรงผลักดันเนาะผลักดันที่จะทำสิ่งต่างๆ เวลาเอ่ออยากทำอะไรอยากได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีแรงผลักดันมี passion เนาะอันที่สองก็จะต้องมีเอ่อ skill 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 ด้านต่างๆ ตั้งแต่อ่าวัยเด็กจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามี skill อะไรบ้างเนาะเวลาเราอยากทำอะไรอยากได้อะไรเนี่ยมี skill หรือเปล่ามี skill เอ่อนั้นๆไหมว่าเราเราอยากทำนาอย่างผมเนี่ยทำนาด้วยเนาะตอนนี้ก็ทำไร่มันฝั่งนู้นก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ได้ทำเนาะใช่ปะเหมือนเอ่อคนที่เขาคนที่เขามั่งมีหรือมั่งคั่งเขาเขาพูดว่าทำสิบอย่างสำเร็จสามอย่างก็ดีแล้วโชคดีแล้วหรือว่าดีใจแล้วอะไรนะทำสิบอย่างสำเร็จสามอย่าง อันนี้อาจจะไม่ถึงเอ่อสิบอย่างแต่สำก็พอมีกินมีอยู่มีใช้อ่ะอันนี้สองเนาะเมื่อกี้อะไรครับเอ่อ multi skill เนาะก็คือสามารถทำอะไรได้บ้างทำได้หลาย ๆ อย่างก็เนาะในตัวเราทำอะไรได้บ้าง ก็อันที่สามก็จะเป็นอ่า side hustle ครับ side hustle ก็คือเวลาเรามี multi skill แล้วเนี่ย side hustle ก็คือเวลาเรามีงานประจำมีงานประจำอยู่ ว่างานประจำก็มีเงินเดือนเนาะเงินเดือนเข้าทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนบางทีอาจเงินเดือนอาจจะช่วงนี้เงินเดือนอาจจะถูก drop ลงหรือว่าเอ่อลดลงหรือว่าไม่ได้รับเลยก็มี side hustle คอยช่วยเกื้อหนุน side hustle ก็คือรายได้รายได้พ่วงหมายถึงอย่างเช่นว่าพ่วงข้างพ่วงข้างนั่นเองเนาะก็เนาะทำให้เรามีรายได้มาสมทบกับรายได้ที่หายไปบางส่วน หรือว่ารายได้อื่นๆ นอกเหนือจากเอ่อการทำนาการทำนานี่อาจจะเป็นรายปีเนาะใช่ปะกว่าจะได้ไม่ใช่เอ่อนาแถวปทุมหรือนาแถวอ่าแถวละแวกกรุงเทพอะเขาจะทำนาได้สองถึงสามครั้ง แต่ทางภาคอีสานเองนั้นนะได้แค่เอ่อครั้งเดียวเนาะปีละครั้งก็เป็นสิ่งที่ดีก็คือมันเป็นรายได้รายปีก็เหมือนโบนัสตอนสิ้นปีตอนเก็บเกี่ยวนั่นเองครับผมอันนี้ก็สามสิ่งที่อยากฝากไว้ว่า สิ่งที่เราต้องทำถ้าเราอยากได้ก็มีเอ่อเนาะมี สาม อย่างที่เราควรต้องทำคือ passion แล้วก็ multi skill เนาะแล้วก็เอ่อ side hustle ก็คือพ่วงข้างเนาะลงมือทำซะ ลงมือทำทันทีครับผม ขอบคุณมากที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากครับ มีสิ่งดีๆเดี๋ยวมาบอกกันนะครับ ขอบคุณครับ